หน้าแบบเราควรมีรูปปากแบบไหน ไปฟังคลิปนี้กันเลยค่ะ ข้อแรกกับคนหน้าสั้นหน้าเด็กควรจะมีปากที่ทรงอิ่มพอดี ยิ้มแล้วเห็นฟันบน สี่ถึงหก ซี่ ช่วยดึงให้ใบหน้ากลับมาดูสมดุลดูสดใส ถ้าปากบางเกินแล้วก็จะทำให้หน้าดูแบนได้ค่ะ ข้อที่ สอง คนที่มีหน้าเรียวยาวหรือว่าหน้าที่ดูจริงจัง ควรจะมีปากอิ่มกลางๆ แล้วก็ควรจะมีมุมปากที่ยกนิดๆ สามารถลด feel ดุได้แล้วก็เพิ่มความเป็นมิตรค่ะ ไม่ควรมีปากที่ดูแหลมหรือว่าคมจัดเพราะว่ายิ่งจะทำให้หน้าดูเข้มดูดุได้ ข้อ สาม คนที่มีหน้าแก้มเยอะหรือว่าหน้ากลม ควรจะมีปากทรงเรียบที่ไม่อิ่มด้านข้าง เน้น volume ตรงกลางปากให้มากหน่อย จะทำให้หน้าโดยรวมอะดูเรียวขึ้น ถ้าปากอิ่มโดยรอบเลยแล้วก็จะยิ่งย้ำความกลมของหน้าค่ะ ข้อ สี่ คนที่มีใบหน้าไม่เท่ากันซ้ายกับขวา ควรจะมีปากทรงสมดุลนะคะ ยิ้มแล้วเนี่ยควรจะปากยกเท่ากัน ยิ้มแล้วจะต้องไม่ดูเบี้ยวค่ะ สมองเนี่ยจะอ่านว่าหน้าเราอะดู balance ขึ้น ห้ามมีปากเอียงนะคะ หรือว่ามีมุมปากที่ยกชัดข้างเดียว ข้อ ห้า นะคะ ถ้าอยากเป็นคนที่หน้าดูใจดีน่าคุยแล้วก็ feel soft girl จะต้องมีปากที่โค้งมนนะคะ แล้วก็มีมุมปากตกนิดเดียวนะคะ feel สาวญี่ปุ่น หน้าเนี่ยจะดูอ่อนโยนขึ้นทันทีค่ะ สรุปก็คือปากที่ใช่นะคะ ไม่ใช่ปากที่อวบอิ่มที่สุด แต่เป็นปากที่สามารถ balance หน้าเราได้ดีที่สุดค่ะ อยากรู้ checklist ปรับรูปหน้ายังไงต่อให้หน้าเราดูสวย